สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราได้ของเล่นมาแล้วมาดูกันว่ามันคืออะไรเราจะมาแกะกันเลยนะครับผมแกะแป๊บ แล้วมันก็เป็นกล่องสีน้ำตาลครับผมอ้าวโอ้โห มีกระสุนด้วยครับผมกระสุนในเพลงนะครับผมแล้วก็มีที่ใส่กระสุนครับผมอะไรวะไม่มีอะไรครับผมตัวของพระเอกของเราเลยนั่นก็คือปืนห่อบับเบิ้ลมาอย่างกากเลยผมบอกแค่นี้แหละ อ้าวพังว้ากระสุนไม่มีกระสุนไม่มีโอเคเรามาแกะอันนี้กันเลย มันเป็นปืนของเล่นนะครับผมต่ออย่าเข้าใจผิดครับผมมันเป็นเฟกกันครับแล้วส่วนไอ้ฐานที่เราได้มาเนี่ยเราก็มาใส่ โอเคส่วนฐานที่เราได้มาเนี่ยเราก็เอาไว้ตั้งกระสุนเท่ๆครับทุกคนแป๊บหนึ่งนะขอตั้งก่อนเนี่ยมันให้ตั้งอย่างนี้ฮะ
A few moments later.
แป๊บหายลูกก่อนหายโอเคเจอแล้วอีกลูกหนึ่งก็ใส่มันลงไปครับผมใส่มันลงไปแล้วก็มีที่ปิดอย่างนี้ครับผมเอาไว้เก็บครับผมยิงแล้วมันก็ไม่ได้แน่นมากมายถ้าตกมาก็หายหมดครับผมโอเคเราเวลาจะมาใส่กระสุนกันนะครับเปิดออกมานะครับผมจะเป็นอย่างนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วก็กระสุนมานะฮะตัวนี้เลยกดได้ครับผมกดปุ๊บเอาไปทางไหนวะทางนี้ใช่ไหมอ๋อเป็นอย่างนี้นะครับผมเล่นดีๆนะครับผมลูกหายมีลูกสำรองนะครับผมโอเคครบครับผมใส่มาพอดีดีที่มันครบพอดีครับผมเราใส่เข้าไปครับดูครับตอนนี้มันกำลังขัดอยู่นะครับผมคือลูกกระสุนมันหมดมันก็เลยเป็นอย่างนี้พอเราใส่เข้าไปแล้วเราก็ปลดล็อก นี่ดูนี่ยิงห้าวพอยิงอันต่อไปกระสุนจะออก ห้าวงาโคตรเท่ห้าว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 กระสุนหมดแล้วงานี่แหละไม่มีอะไรหรอกนี่ทุกคนเล่นอย่างนี้ดีกว่าไม่ใส่แม็ก โคตรเท่ ขี้เกียจตามเก็บลูกกระสุน ถ้าต้องตามเก็บลูกกระสุนต้องเป็นอย่างนี้ฮะ หลังจากนั้นก็ไปตามเก็บเอาลูกกระสุนนะผม <laughs> เป็นไงนี่นะฮะสามารถล็อกได้ล็อกไม่ให้มันง้างแล้วก็มียิงอย่างนี้นะครับผมมันก็จะมาขัดอย่างนี้ครับผมเพราะว่ากระสุนมันหมดแล้วพอเราใส่แม็กเข้าไปอย่างนี้นะฮะมันก็จะไม่ดีดเลยครับผมเราต้องกดตรงนี้ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้โอเคก็ยิงเท้าเรียบร้อยครับก็อย่าลืมฝากสั่งซื้อกันนะครับผมตรงตะกร้าหลังจากนี้ก็ไปหาเก็บลูกกระสุน <laughs> ลูกกระสุนกระเด็นไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้โอเค ฝากไว้ด้วยครับผมซื้อมาเล่นไม่มีลูกกระสุนยิงไม่ออกออกแค่กระสุนข้างๆไอ้ตรงนั้นแหละ